เฮ้ยยังไงก็บ่ชูมันดอกขนาดนั้น
ฮะ <laughs>
<laughs>
เราจะเก็บพริกนะคะคนที่ถือกล้องให้
นี่ลองเก็บพริกกัน ถือกล้องให้แม่กัน
อ่า อ่า
แม่พริกทำอะไร
ฮะ
ฮะ ลองลื่นเด้อ
โอ้ย ได้ช็อตเด็ดเด้อ ไปเก็บพริก อ่ะ
พริกเยอะก็เลยเก็บเนาะย่าหนิง
อ่า
นี่ครับแม่ลองเก็บพริกทำอะไรกิน ดูสิ
พริกดกจังเลยว่ะย่าหนิง
เออ
พริกมันขึ้นเองเลยนี่น่ะ
มันขึ้นเองกิน
จอแม่ดำมากเลย
กินแล้วก็
โอ้บ่เป็นหยัง
เอาได้แล้วได้ปรับปรับปรับไปแล้วข่าวแล้ว สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จำลองช่องค่อยบอกเจ้าแล้วนะครับนี่แม่ลอง กำลังเก็บพริกไปทำอะไรไม่รู้มีแม่ได้พริกอะไรไหมพี่แม่หนึ่ง
พริกไอ้
พริกกะเหรี่ยงนะ
บ้านเราเออพริกกะเหรี่ยงบ้านเราธรรมดา
เขาเรียกพริกกะเหรี่ยงอันนี้เพชรเทเดอร์
ใช่
เหรอพริกกะเหรี่ยงเหรอ
คือเรากินส้มตำแล้วเราก็เทตรงนี้แล้วมันเกิดเอาคนเดียวเลยเนี่ย
อืมอืม อืม
เหรอ
ไม่อันนี้นะเอากินกับส้มผักเนาะ
อืมเกิดเอาเอง อืม
อืม
อยากอยากชมผักเลยเนาะ
เกิดกับส้ม โอ้
<laughs>
อยากส้มผักอีกแล้ว
เอาไปตามพริกก็ได้บอก
อืม
ตำพริกก็ได้
เป็นพริก
ตำพริกกะปิก็ได้
พริกอันนี้พริกอันนี้นะ
เออ
กับพริกอันนี้นี่สองอันนี้เผ็ดไม่เหมือนกันอันนี้เผ็ดเผ็ดบ่แซ่บเนาะ
อันไหน
อ่า
เผ็ดไม่แซ่บแต่อันนี้
แซ่บ
อันนี้เผ็ดแซ่บ
อันนี้เผ็ดอันนี้เผ็ดแซ่บเหรอ
โอ้เผ็ดแซ่บเผ็ดนัว
อืม
อ๋อสีแดงนี่คือพริกไทยมันไม่ค่อย
พริกกะเหรี่ยง
พริกกะเหรี่ยง
อืม
นี่ครับผมพริกกะเหรี่ยง
พริกที่พริกที่ยายเก็บนี่มันไม่เท่าไหร่หรอก
ข้างบนนี่ทำไมไม่เก็บนี่ข้างบนนี่เออ
ใช้ใช้กะเหรี่ยงคอยาวเปล่า ใช้กะเหรี่ยงคอยาวเปล่า ไม่ใช่คนละคนละกะเหรี่ยงใช่ไหม
อ่าอ่าใช่ค่ะ กะเหรี่ยงคอสั้นกับกะเหรี่ยงคอยาว นาทีพายายไปหายายนั่นน่ะสิ
ได้ไหน ได้ไหนอะ
อยากไปอ่ะ
หมอเทวดาเหรอ
บอ
ได้ไหน
จันลาน่ะอันที่อันรักต่างวัยนะค่อยจะไปหาแก
ใครอะตัดต่อก่อน จะ
โอ้ย
นี่
ทำไมไปหา
เออ
มันนิสัยนิสัยคล้ายๆยายแต่งตัวก็คล้ายๆยาย
แกทำไมอะ ได้ผัวเด็ก
โอ้
แต่ตัวคล้ายๆยายที่ใส่คล้ายๆยายแสดงว่ายายอยากจะมีผัวเด็กเหรอเดี๋ยว
อืม อืม เปล่ามันมันลักษณะคล้ายๆกัน
สังคมเขา อ๋อ
อยากไปหาแกอยากไปสัมภาษณ์แกดังไหมแกตอนนี้
ยังเหรอ
อืม
โอ้ยคนจ้างแกทุกวันไปเออเป็นดาราแล้ว
เหรอ โอ
เหรอ
อายุห้าสิบห้า
้
อยู่ห้าสิบห้า
โอ้ถ้ายายถ้ายายไอ
ขึ้นมาพอแล้ว
เอาผัวเด็กก็จะไปดังแต่ว่าไม่ได้ลุงถา
ใช่
จะร้องไห้ถ้ายายไปเอาผัวเด็ก
ใช่ครับ
ไม่ใช่เราไม่คิดว่าแบบนั้น
เอาก็
ไปสัมภาษณ์แกไง
ป้าเรียกไป
อืม ป้าเรียก
ป้าเรียกเรียกยายรองอ่ะ
เรียกใคร มา
ไปสิกล้องเอาไป
อืมไป
จะทำไม
ไม่รู้
ไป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 
ไม่รู้ไปไปไป
ไปไปไป
เขากินตาส้มตำกันหรือตอนนี้
ใครตำมะฮุง ฮะ
ตำข้าวปุ้น
นึกว่านึกว่าตำมะฮุง ข้านจับมา
มาเลย
นะก็เลยกินตำข้าวปุ้น
โอ้ยข้าวปุ้นก็เป็นตาแซ่บแท้นี่ ป้า
ชิมแน่
เลย
ทั้งผักด้วยยาย
อืม
น่าอร่อยจริง
เอ้า
โอ้
วายมันคือบ่ใช่อันนี้วะ
อืม
ฮะ
อุ้ย
มันคือบ่เข้าปากค่อยซะอ่า
ผ่านไม่ได้
เอาเอาอย่างสองบวง
อ่าอ่าแม่มาต่อย
วิถีชีวิต
มันยาวมันขึ้นยาว
เอามือโลด
กกอกของเราเอฟซีของเรายูทูบเบอร์ของเรา
เว้ยบ่แซ่บมือเนาะ ลูก
นี่ครับส้มตำเอฟซี
เอาบ่วงพันมันเผ็ด
ดึงไหม
ส้มตำอะไรแม่เนี่ย
อืม
ตำข้าวปุ้น
ตำขนมจีน
ขนมจีน
อืมลองเอาพริกให้ผมกินดิ พริกให้ผมกิน อ่าลองกินดูพริกกะเหรี่ยง ลองลอง
เผ็ดเนี่ย
พริกกะเลียงไง
เผ็ดไหม
เผ็ด
เผ็ดบ่
เผ็ด
ยังบ่ทันกินผัด บู๊ยังบ่ทันกินเพราะว่าเผ็ดละบัดนี้ตาย
เพชรก่อนแล้ว
นี่ครับวิถีชีวิตยูทูบเบอร์ของเรากินง่ายอยู่ง่ายครับ
กุ้งมื้อเช้าดิบ่อันนั้นน่ะ
จ้า ทำไมพี่
อืม
เฮ้ยกุ้งนะ
อืม อืม
กุ้งไม่พอนะเครื่องกระแปง
อืมบอก
หล่อเธอนะ
วันเนี้ย
ร้อนเอาเรื่องเลยวะ
ไง กินแล้วจะไปหาไข่มดแดง
มันบ่นาทีหัวแหลมเท่าได
ต้นปลาทูนี่
ฮะ
นาทีหัวแหลม
อืม
คลิปนี้ก็มากินกับข้าวด้วยกันนะคะ
เท่โลกให้ค่อยมากินอันนี้
มา
เชื่อบ่
ข้าวด้วยกันบ่าย
<laughs> เชื่อ เชื่อแล้วยายเชื่อแล้ว
ค่อยหูทันเลย
เชื่อแล้วเชื่อแล้ว
ข้าวมัน
อายายบอกว่านาทีหัวแหลม แหลมเหมือนหัวลิง <laughs> หลอกยายมา
แหลมเหมือนหัวลิงเลยบอก
ใช่
เออตูกำลัง
แม่เอามาแม่ลงแม่
เผ็ด
แหลมเหมือนหัวลิงเลย
ไรเอาที่ไปต่อยเอา ไปทางใดไอ้ยายหนิง
เอาจะไปต่อยไข่มดแดง
สี่ครับผมกำลัง
ข้ามข้ามหางหน่อยโทษเด้อ
กันหรอบ่
อันนี้ที่เพิ่งใส่ไข่มดแดงจริงป่ะเนี่ย
ครับไม่รู้ไม่
เลี้ยงไว้หนูเลี้ยงไว้
เขาเลี้ยงไว้ครับมดแดงเลี้ยง
เอามดแดงเลี้ยงเหรอ
ครับมันจะสมบูรณ์
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปตามป้าก่อน
อืม
ครับ
ตามป้าก่อน
รังใหญ่นะครับ
เออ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 มดแดงเลี้ยง
ใหญ่กว่าตะกร้าอีกรังมันน่ะ
จริงดิ
เหรอ
จริงๆอยู่
เหรอ
ตามไปตามป้าก่อนตามป้าก่อน
นี่ครับเจ้าของเขาเลี้ยงไว้
โอ้
เลี้ยงจนใหญ่ไม่มีใครเห็นด้วยนะ
โอเค
อื
ไม่ผมไปเลยไม่ที่สังเกตทุกที
ม
ไม่เห็นหรอกไม่เออยายโจ้ก็ผมบอกนี่แหละก็เห็น
ที่แรกไม่รู้นะ จะพาไป
อืม
ไปตามป้าก่อนตามป้าก่อน
ไป
ป้าไปด้วย
เดี๋ยวผมจะพาพี่
ป้าไปถ่ายด้วย
พี่ชายไปดูอีกหลังนึง
ไหนไปไหน
นี่อีกแล้ว
นี่ครับวิถีชีวิตครับเราก็จะไปกินอิ่มแล้ว
อยู่อยู่ก็เลยทางมักง่ายเนาะ
ไม่
เราก็
อืม
เงยขึ้นสูงหาได้
อิ่มแล้วเราก็จะเดินไปหากันให้สิครับ
เขาจะหาแถวที่
จ้ำห่วง
คือวิถีชีวิตนะ
สองหัง
เดี๋ยว
อืม
ไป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 ก่อน
อ๋อนู่นไปละ
ตีเด้อ
พี่นาทีบอกว่ามาต่อยมันไกลไม่ไปมันร้อน
เดี๋ยวไข่มดส้มเหรอ
เดี๋ยวตามป้าก่อนเดี๋ยวตีเดี๋ยวไปตามป้าก่อนเราเนี่ยนะ
ไข่มดแดงอ่ะ
ตามป้าไปเรียก
แปดนาทีแล้ว
อืม
ก็จบคลิปแค่นี้นะคะส้มตำค่ะมาแซ่บมาหนัวเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่เรียกมากินส้มตำเอ้าตายแล้วเพชรบุญจักแล้วบัดนี้
น้ำค่อย ใช่ของแม่
อ๋อ ลืมหดน้ำกันวันนี้
ถ่ายไว้ซื้อละลงคลิปบ่ได้แถวนั้น
อีเบี้ยใส่เนาะหอมากินข้าวก็ไม่มาเนาะ
บอก
ตาได้เงินบ่
อืม
กินกันไม่ได้เมื่อกี้เดียว
ข้าวเพื่อนี่ข้าวเจ้าบ่ขึ้นเหนียวแท้
ข้าวค่อย ข้าวเก่า
เขาเย็นนะมั้งบอก
ข้าวเย็นเนาะนี่ข้าว
ป้าข้าวเก่า
หน้าทิพย์นี่ก็ได้นะเพื่อไม่ลองจกนะข้าวเก่าแล้วทั้งเหลืองทั้ง
ข้าวเก่า เออมันเหนียวอยู่ไหน
เหลืองพร้อมคือใครจันเนี่ย
ข้าวกระเช้าไหมล่ะ
ย่างรู้สองน้ำหุ่น ยังกินไม่เมื่อปีนี้ก็เอ้าไม่ได้กินเลยเหรอข้าวใหม่
เขาขายพอเด้อ ข้าวเก่าเนาะ
ไอ้น้องหลายยาย
เพิ่นว่าน้ำเพิ่นอีกนะ
มันคุยโทรศัพท์คอยเบิ่งนะ
เอาเถอะครับ
อืมใช่
กินหลายคนแซ่บแล้วเนาะ
แซ่บอืมอร่อยมากค่ะตอนนี้ ส้ม ไม่ไม่ไม่ใช่ส้มตำนะคะ
มันทอดไข่เนี่ย
ตำขนมจีน
ว่าได้ซีมึงได้อันนี้นะ
มันว่าน้ำไผ่
อืม
ฟังโทรศัพท์
โอ้
อืมอร่อยนะยาย
ปานยายจันหอมมาโลด
อืม
ยายจะหอมก็ไปอยู่กับโพซ่าเด้นะหัน
อืม
มันนี่บ่
เออมาแต่ว่าแล้วก็ไปอยู่หัน
บ่ตั้งมาตั้ง
อ่า
ทัวมันจะลง
นี่นะคะ กินไปกินมาก็จะหมดแล้วดูป้าลอง
มาพี่แม่ของเถอะ
โอ้โห นี่
คันค่อยไม่มากินนะมันไม่หมด
นี่แป๊บเดียว โอ้เหรอ
นาทีนะเอิญขี้ตัวตูมา
แป๊บเดียว
สุดเลย
เป๊ะเลย
อยากเอาคลิป
นะเหรอ
อืม
ป้าแตนเรียก
เป๊ะเลย
อืม
ร้อยวันพันปีป้าแตนที่เรียกค่อยค่อยบอก
อือหือนี่นะคะ
เราจะเจ้ามากิน
จะมาหัวแหลม
อืม <laughs>
หัวมา
เออ
แต่อย่าลองรู้ทันนะ
อืมอ้าว ยายลองรู้ทันยายลองกิน
แล้วมันแม่นความจริงบ่ค่ะ
ยายยายลองรู้ทันคุณนาที
อ่ะเขาลนเธออีกนะนี่
อืม
เออค่อยกินแล้วมันเบิด
แน่นอนเลย รู้ทันจริงๆอ้าว
เมื่อจะจอกเขา
นี่
อันนี้ก็สิไปแย่ไข่มดแดงละบัดนี้
เออ
อ้าว
ป๊าดเอามาลุ้นลุ้นนะพ่อมาต่อยไปแย่ไข่มดแดงได้หรือเปล่า
อืม
ไปหาแย่ไข่มดแดง
อ๋อคือแท้ อันนี้บ่เสือบ่ชุดแย่ไข่มดแดงบ่นี่นะบ่ป๊าดมดแดงตัดสินทางครบเนาะ
มันครบหำซะนะเฮ้ย
โอ้ยแท้แล้วเอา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 มาลุ้นกันค่ะ
แล้วว่าพื้นตำเมียงแถวนี้บ่คือ
นะคะคลิป
ตอนนี้
มาอยู่
นี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีกดไลค์กดแชร์กด subscribe
แล้วแหลมโลดอันนี้แหลม แหลมมันประเด็กพวกโลด ให้ไม้แหลม
หรือ
ย่าหนิงด้วยนะคะ ขอขอบคุณมาก
ไม่
ไม้
สวัสดีค่ะ
ด่าแล้ว
แหลม